สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับผม ครับ วันนี้ก็มีไม้มาแบ่งปันนะครับผมนะครับไม่เยอะหรอกครับผมครับ เริ่มต้นจาก เป็นไม้ด่างนะครับผมนะครับ ไม้ด่างกระถางนี้นะ เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับไม้เมล็ดนะครับ ครับได้อยู่ที่60 บาทนะครับผม60 บาทนะครับ ครับ ครับกระถางละ60 บาทนะครับผมนะครับ ตอนนี้เป็นราคาส่งฟรีอยู่นะครับผมนะครับ ส่งฟรีนะครับยังไม่ปรับนะครับจนอาทิตย์หน้านะฮะเดี๋ยวเราค่อยปรับนะครับเพราะว่าผมจะต้อง ปรับ มีค่าส่งนะครับผมนะฮะอันนี้คลิปนี้ให้ส่งฟรีนะครับผมนะครับ สำหรับท่านที่โอนนะครับผมครับ ไม้เมล็ดด่างนะครับผมนะครับเป็นชิ้นผ่านะครับ ได้อยู่ที่60 บาทนะครับผมนะครับ กระถางนี้เป็นเศรษฐีพันล้านนะครับผมเศรษฐีพันล้านนะครับ เอาไป30 บาทนะครับผมนะครับ เศรษฐีพันล้านนะครับด่างสวยๆนะฮะครับผมนะครับ30 บาทนะครับผมนะครับ กระถางนี้เป็น อยู่ในกระถาง4นะครับเป็นเศรษฐีคลองหลวงนะครับผมเศรษฐีคลองหลวงนะครับ นะครับอันนี้ใบเบี้ยจะช้ำน้ำหน่อยนะครับนะฮะก็ได้อยู่ที่30 บาทนะครับผมนะครับให้30 บาทนะครับ เศรษฐีพันล้านนะครับผมนะครับเศรษฐีพันล้านนะครับ30 บาทนะครับผมนะครับ ป้ายทุกใบนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นไม้ เมล็ดนะครับผมนะครับไม้เมล็ดด่างเหลืองนะครับผมนะครับอย่างนี้นะฮะ ครับหลอดใหม่ก็กำลังมานะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่50 บาทนะครับผมนะครับเป็นไม้ฝักเดียวกันนะครับเป็นแม่เดียวกันนะ <coughs> กระถางนี้เป็นนางฟ้านะครับผมน้องยังไม่ป้ายนะครับยังไม่เห็นป้ายนะครับ ได้อยู่ที่20 บาทนะครับผมนะครับเดี๋ยวก็ป้ายครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดด่างนะครับ50 บาทนะครับผม50 บาท โอนส่งฟรีนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นมณีล้อมเพชรนะครับเป็นตัวหน้าแผงนะครับผมนะครับ ลูกค้าFC บอกว่าผม จับกล้องไม่นิ่งอะนะครับเดี๋ยวนี้จะพยายามจับให้นิ่งนะครับจะพยายามปรับปรุงให้นะครับผมนะครับมณีล้อมเพชรกระถางนี้นะครับ ได้อยู่ที่ เอาไป30 บาทนะครับมณีล้อมเพชรแผงนะครับ30 บาทนะครับ ขายตามหน้านะครับผมนะครับอันนี้เป็น เพชรพระนครนะครับผม50 บาทนะครับผมนะครับใบเบี้ยก็ด่างนะครับผมนะครับนะฮะ ต่อมาเป็นราศีเมฆครับผมราศีเมฆนะครับกระถางนี้นะ50 บาทนะครับผมราศีเมฆนะครับ มณีล้อมเพชรนะครับผมมณีล้อมเพชร30 บาทนะครับผมนะครับ เขาจะเป็นผมเอามาแบบเป็นตัวใบหอกนะครับผมนะฮะผ่าออกมาแล้วก็แบ่งปันให้นะครับผมนะครับ30 บาทนะครับผมมณีแผงนะครับผมนะครับ เนี่ยครับ มณีล้อมเพชรนะครับผมแผงนะครับผมนะครับ30 บาทนะครับ ครับอันนี้ก็มีดเดียวกันนะฮะแต่ต้นเปิดก็เปิดเลยเหมือนกันนะครับผม ครับกระถางนี้นะครับขออยู่ที่80 บาทนะครับผมนะครับต้นที่เปิดจัดๆแล้วนะครับผมอันนี้หลอดใหม่ล่าสุดนะครับเปิดจัดเลยนะ โอ้โหแบบ สวยนะครับผมนะครับ80 บาทนะครับ <coughs> ต่อมาก็เป็น กาบนาคานะครับผมกาบนาคานะครับผมนะครับกาบนาคาปล่อยให้อยู่ที่กระถาง4นะครับลูกค้ากาบนาคานะครับบอลกาบนาคานะครับผมปล่อยให้อยู่ที่60 บาทนะครับผม60 บาทนะครับ ต่อมาก็เป็นบอลกาบนะครับ เป็นเกล็ดมณีนะครับผมเกล็ดมณีเป็นบอลที่มีหน้าแข้งนะครับผมนะครับสวยมากเลยครับตอนโตนะครับผมก็เลยเอามาแบ่งปันนะครับผมนะครับ ไม้ไม่ใช่ไม้ของผมนะครับเป็นไม้ที่ไปรับจากสวนน้องมานะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับ บอลกราบที่มีหน้าแข้งนะครับ เกล็ดมณีนะครับผมเกล็ดมณีนะครับผมนะครับก็ รับน้องไปเลี้ยงด้วยนะครับผมกระถางนี้60 บาทนะครับผม60 บาทนะครับมีมา2ต้นนะครับเป็นบอลป้ายนะครับผมเป็นบอลป้ายนะครับเกล็ดมณีนะครับผมเกล็ดมณีนะเป็นบอลที่มีหน้าแข้งสวยนะครับผมนะครับ ครับโตขึ้นอย่างก็ หยกจักรพรรดิเหมือนกันนะครับผมนะครับครับกระถางนี้นะเกล็ดมณีนะครับผมนะครับ60 บาทนะครับผมนะครับต่อมาเป็นบอลกาบอีกเหมือนกันนะครับบอลกาบมาแรงนะครับปีนี้นะครับยังไง ก็เล็งๆดูนะครับผมนะครับหน้าไม้สวยๆนะครับผมนะครับกระถาง 5.5 นะครับผมบอลกาบวรรณลินนะครับผมบอลกาบวรรณลินนะครับได้อยู่ที่100 บาทนะครับผม100 บาทนะครับบอลกาบวรรณลินกระถาง 5.5 นะครับผมนะครับอัพกระถาง 5.5 นะครับมีมาให้นะครับให้เลือกนะครับผมบอลกาบวรรณลินนะครับผม100 บาทนะครับผม100 บาทนะครับ บอลกาบวรรณลินนะครับ100 บาทนะครับผม100 บาทนะครับ นะฮะแบ่งปันให้นะครับ นะครับ สวยนะครับเพราะว่าน้องเวลาตอนโตจะเป็น โทนม่วงครับผมนะครับแล้วก็ออกส้มๆนะครับ นะครับโทนม่วงนะครับผมนะครับบอลหน้าม่วงบอลกาบมานะครับผมนะครับนะฮะปีนี้นะครับผมนะครับเริ่มสตาร์ทกันเลยนะครับผม100 บาทนะครับผมกระถาง 5.5 นะครับวรรณลินใครยังไม่มีนะครับอันนี้เป็นทิพวารีแผงนะครับผมทิพวารีแผงนะครับให้อยู่ที่ 100 บาทนะครับผมนะครับเขาก็ผมผ่าจากที่วารีมามันก็แผงก็มาแบ่งปันให้นะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นโตขึ้นจะเป็น ดาราประกายแสงหรือเปล่านะครับผม100 บาทนะครับผมมีจำนวนจำกัดนะครับผมได้ไม่กี่ชิ้นนะครับผมแผงแบบนี้นะครับผมนะครับ นะฮะทิพวารีแผงนะครับผมนะครับ100 บาทนะครับกระถาง 5.5 นะครับผมนะครับต่อมาเป็นบอนใบไผ่นะครับผมนะครับ อันนี้ไม่ใช่ไผ่สีสุกนะครับผมไม่ใช่ไผ่สีสุกแต่ถ้าเกิดว่าไผ่สีสุกก็จะประมาณ น่าจะ 2,000 กว่านะครับ2ใบนะครับผมใบละพันเลยนะครับผมนะครับอันนี้2ใบ1หลอดนะครับผมนะครับ2ใบ1หลอดนะครับบอนใบไผ่นะครับดูใบนี้นะครับผมนะฮะจริงๆมีอีกใบนะแต่ครั้นี้มันทรงไม่สวยก็เลยเด็ดทิ้งไปนะครับแล้วก็เอาไม้ค้ำเพื่อให้ลูกค้าได้ไปเลี้ยงนะครับผมนะครับ บอนใบไผ่นะครับผมนะฮะใบไผ่นะครับ อันนี้ ผมขายเป็นไม้เมล็ดนะครับผมขายเป็นไม้เมล็ดนะครับผมกระถางนี้350 บาทนะครับผมนะครับหลอดใหม่มานี่ก็เหลืองเลยนะครับผมนะฮะอย่างที่เห็นนะครับแล้วเขาจะไม่ใช่ว่าแดงนะครับผมนะครับ จะเป็นโทนออกม่วงม่วงนะครับผมนะครับโทนออกม่วงม่วงนะครับผมนะครับขอบ แดงก็แดงนะครับผมนะครับนะฮะอันนี้ป้ายเหลืองมานะครับผมนะครับป้ายเหลืองมานะครับผม350 บาทนะครับ นะครับต่อมาอันนี้ราคาหน่อยนะครับผมเป็นไม้แยกหน่อนะครับผม ครับกระถางนี้นะครับคือ พิชิตมานะครับผมเป็นแยกหน่อพิชิตมานะครับ 1,900 บาทนะครับผมนะครับ แต่อันนี้เป็นชิ้นผ่านะครับผมเป็นชิ้นผ่านะครับผมเป็นชิ้นผ่านะครับผมนะครับ จำนวน ผมล้มแม่นะครับผมและเหลือหน่อไว้ให้ดูแต่หน่อยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับผมนะฮะแต่เขาเล่นกันแพงนะครับผมนะครับอันนี้เป็นหน่อนะครับผมนะครับ อ่ะกระถางนี้นะครับผมนะครับเขาขายกัน3ใบนี่ก็เป็นพันเลยนะครับผมนะครับวันนี้ผมจัดโปรให้นะครับผมนะพิชิตมานะครับผมเอาไป450นะครับผมนะครับ ต่อมาก็นี่อีกหนึ่งกระถางนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับ450 บาทนะครับนะครับ นะรับน้องไปเลี้ยงนะครับผมแบ่งให้นะครับพอจำนวนออกนะครับอันนี้เป็น อีกหนึ่งหน้านะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับกระถางนี้ได้อยู่ที่400 บาทนะครับผม400 บาทนะครับนะฮะ นะต่อมาเราก็เป็น ไม้ใบหอกด่างนะครับผมใบหอกด่างกระถางนี้นะครับผมนะครับใบอาจจะเลอะหน่อยนะครับแต่ให้ดูหลอดใหม่นะครับผมนะครับหลอดใหม่นะฮะนะครับ นะเขาเรียกว่าบูรชัดนะครับผมนะครับ ใบหอกบูรชัดนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับกระถางนี้ได้อยู่ที่กระถาง8นะครับได้อยู่ที่900 บาทนะครับผม900 บาทเอา800นะครับผม800นะครับผมมา800ให้800นะครับผมนะครับ อ่ะกระถางนี้นะครับนะ กระถางนี้ก็ตอนโตนะพิชิตมารก็อันนี้นะครับอยู่ที่คือบางต้นมันรับมาแบบทรงหน่อมันก็ จะแพงหน่อยนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับได้อยู่ที่ 1,300 บาทนะครับผม 1,300 บาทนะครับผมนะครับ 1,300 บาทเป็นชิ้นเขี้ยวนะครับแต่โตไวเหลือเกินนะครับอันนี้ก็ 1,300 บาทนะครับผม 1,300 บาทนะฮะอยู่ในกระถาง8นะครับ นะ 1,300 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นไม้ เมล็ดนะครับผมเป็นบอนใบหอกนะครับผมนะครับ ลองลุ้นดูนะครับผมนะครับ ก็ มีมาแบ่งนะครับผมนะครับเป็นบอนใบหอกนะครับผมนะครับเป็นบอนใบหอกนะครับผมก็ไม่มีต้นแม่ให้ดูซะด้วยนะครับผมนะครับลองลุ้นดูนะครับกระถางละ300 บาทนะครับผมนะครับกระถางละ300 บาทนะครับลองลุ้นดูนะครับผมนะครับเป็นบอนใบหอกนะครับเป็นชิ้นผ่าไม้เมล็ดนะครับผมนะครับยังไม่มีชื่อนะครับผมนะครับ ก็ พวก ไม้พวกนี้นะเดี๋ยวต้องดูตอนโตนะครับผมนะครับกระถางละ300 บาทนะครับผมนะฮะบอนใบหอกนะครับผมนะครับ อันนี้ก็300 บาทนะครับผม300 บาทนะครับนะครับ ครับต่อมาก็เป็น คมเขี้ยวนาคราชนะครับคมเขี้ยวอสูรนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับให้อยู่ที่900 บาทนะครับผมวันนี้ให้900 บาทนะครับอันนี้เป็นหลอดล่าสุดนะหลอดใหม่ก็อยู่ที่นี่ยังไม่กลางนะครับผมนะครับกระถางนี้อยู่ในกระถาง8นะครับได้900 บาทนะครับผมนะครับ900 บาท ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ อันนี้แบบโตขึ้นมาหน่อยนะครับผมเหลืออยู่ที่900 บาทนะครับผม900 บาทนะครับผมกระถางนี้นะครับไม้เมล็ดนะครับ ก็ ลองพิจารณาดูนะครับผมนะครับ นะฮะดูฟาร์มด่างของเขานะครับผมนะครับอันนี้หลอดล่าสุดนะครับผมนะครับ ยังเก่งได้มากกว่านี้หลอดใหม่กำลังจะมาแล้วนะครับผม900 บาทนะครับผมครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับผมนะครับอีกหนึ่งต้นนะครับ ครับไม่ใช่เท้าทองสีอินนะครับผมกระถางนี้นะครับ อันนี้หลอดใหม่นะครับผมหลอดใหม่นะลูกค้านะฮะที่ผมกระดิกนิ้วอยู่นะครับหลอดใหม่ของเขานะครับลองเลี้ยงดูนะครับผมนะครับ บอนใบหอกนะครับผมกระถางนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผม นะฮะกระถางนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับได้อยู่ที่350 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นดารานพรัตน์นะครับผมดารานพรัตน์นะครับเป็นดาราแผงนะครับผมอยู่ในกระถาง12นะครับผมอยู่ในกระถาง12นะครับดูความด่างของเขานะครับผมนะครับอันนี้เป็นหลอดล่าสุดนะครับผมหลอดล่าสุดนะครับหลอดล่าสุดนะครับจะประมาณนี้นะครับผมนะครับ อันนี้ก็เป็นพวก ใบใกล้หลอดล่าสุดนะครับจะเป็นพื้นออกดำๆนะครับผมดำๆแดงๆนะครับผมและป้ายเขียวพาสเทลนะครับผมนะครับดูนะครับป้ายเขียวพาสเทลนะครับผมนะครับกระถางนี้นะฮะให้อยู่ที่ 1,300 บาทนะครับผม 1,300 บาทนะครับผมกระถาง12นะครับผมกระถาง12แล้วดูมือพ่อค้านะครับผมนะครับ ดูมือพ่อค้านะครับผม นะดาราแผงนะครับผมนะครับ 1,300 บาทนะครับผมจุๆนะครับจะนะครับผมเอาไปทำจำนวนนะครับผมนะครับ 1,300 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็น ครับกระถางนี้นะครับผมเป็น มหาโชคมหาลาภนะครับผมวันนี้ให้อยู่ที่450 บาทนะครับผมนะครับวันนี้450 บาทนะครับผม นะครับ450 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นบอนใบหอกนะครับผมใบหอกนะฮะดูเนื้อใบนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นใบล่าสุดนะครับผมจะเป็นสะโพกแบบนี้นะสะโพกกระเบนนะครับผมจะเป็นแบบด่างสายรุ้งเลยขึ้นมาเลยนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับนะฮะให้อยู่ที่450 บาทนะครับผม450 บาทนะครับนะครับต่อมากระถางนี้อยู่ในกระถาง8นะครับผมนะครับเป็น ทรงกริดนะครับผมนะครับทรงกริดหรือทรงหอกเนี่ยแหละครับผมนะครับดูเนื้อใบนะครับผมนะครับ ดูความด่างกำลังเก่งเลยนะครับผมนะครับคือน้องก็เป็นบอนป้ายตัวนึงนะครับที่เป็นบอน ใบหอกนะครับผมนะครับ นะฮะกระถางนี้เอาไป450 บาทนะครับผม450 บาทอยู่ในกระถาง8นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรุ่นพี่ที่แบบหน้ามันจะ คือเขาเป็นไม้เมล็ดนะครับผมเขาจะแบบไปแบบผมบอกไม่ถูกนะยิ่งโตยิ่งเก่งนะครับกระถางนี้นะครับผมอันนี้เป็นใบล่าสุดนะลูกค้าไม่ใช่ใบใหม่นะครับผมใบใหม่ก็จะอยู่ที่นี่นะครับผมนะครับ นะฮะกำลังมานะครับผมกำลังมาถ้าน้องได้เก่งแล้วก็เก่งขี้แตกขี้แตนเลยนะครับผมนะครับนะฮะ ไม้โทนใบหอกใบเขียวนะครับผมแล้วเวลาเขาด่างนะครับผม สุดๆนะครับผมนะครับนะฮะกระถางนี้นะครับจาก950นะครับวันนี้จะให้700นะครับลองดูซิว่าจะไปไม่ไปนะครับ700นะครับกระถาง8นะฮะไม้ทำจำนวนได้แล้วนะครับผมนะครับ ต่อมากระถาง8เหมือนกันนะครับนะบอนใบหอกนะครับผมดูก้านกระดูกนะครับผมก้านกระดูกออกสีทองนะครับปนเขียวแล้วก็เป็นบอนด่างนะครับผมนะครับ นะกระถางนี้นะครับผมอยู่ในกระถาง8นะลูกค้า วันนี้ให้อยู่ที่400 บาทนะครับผม400 บาทใหญ่ๆจะๆนะครับผม400 บาทนะครับผมนะครับบอนใบหอกนะครับไม้มีหัวค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผมเอาไปแคะเคี่ยวทำจำนวนนะครับผม กระถางนี้ มันเป็นไม้ที่สวนที่ผมดูหน้าไม้มานานแล้วนะครับผมคุณลูกค้าดูเนื้อใบนะครับผมนะครับผมว่า มันเป็นไม้ที่ ใบหอกที่แบบ น่าเก็บนะครับผมนะเดี๋ยวผมกั้นใจปล่อยให้นะครับผมนะครับไปไม่ไปเดี๋ยวก็รู้นะครับผมแต่ผมว่านะหน้าไม้แบบนี้หายากนะครับผมวันนี้ผมให้ 1,200 บาทนะครับผม 1,200 บาทนะครับผมนะครับ 1,200 บาทนะอยู่ในกระถาง8นะครับ นะเล่นสีโคตรสวยเลยนะครับผมนะครับ 1,200 บาทนะครับผมดูนะครับผม เขายังเก่งได้มากกว่านี้นะลูกค้านะฮะดูเอานะครับผมอันนี้หลอดล่าสุดนะอันนี้ว่าล่าสุดว่าเจ๋งเลยนะอันนี้ล่าสุดยัน นะ โอ้โหนะครับลุกไม่ขึ้นนะครับ ขานั่งนานนะครับอ้าว ครับอันนี้บอนมีชื่อจ้ะบอนมีชื่อนะจ๊ะนะ โอ้ยผมก็สายมาตลอดนะผมอาจจะติดนิสัยแบบถือกล้องนะตั้งกราบขอประทานอภัยลูกค้านะที่ดูตาลายปวดหัวนะครับผมเดี๋ยวโดนคอมเมนต์อีกนะครับผมนะครับกราบขอประทานอภัยนะครับอันนี้ถือให้ โหตั้งใจถือเลยนะครับอันนี้บอนกราบพญาเอ้ไม่ใช่เว้ย อันนี้อะไรนะ โอ้ผมไม่ได้ขายเขานานเนาะ ราศีมินนะครับผมราศีมินเอาไปแบบ ขอราคาหน่อยแล้วกันนะครับผม100 บาทนะครับผม100 บาทนะครับราศีมินนะครับโอนส่งฟรีครับผมโอนส่งฟรีนะครับไม้มีชื่อก็อย่างนี้แหละครับนะครับไม้มีชื่อก็อย่างนี้แหละครับผมนะครับเล่นแล้วก็สะดุ้งนะครับผมนะครับ อ่ะต่อมาก็เป็นบอลกาบเหลืองนะครับผมกาบเหลืองนะครับผมดารานะครับผมทองดารานะครับผม250 บาทนะครับไม้เหลืองนะครับผมนะครับทองดารา เดี๋ยวลองปล่อยดูอีกทีนะ น้องอยู่ในกระถาง8แล้วนะครับผมนะครับ น้องอยู่ในกระถาง8ไม่รู้ใครจะ เล่นบ้างหรือเปล่านะครับผมนะครับกาค่าพริกนะครับผมกาค่าพริกนะครับผม นะครับอยู่ในกระถาง8นะครับวันนี้เอาไปแบบ เบาๆเลยแล้วกันนะครับผมเผื่อเขามีเจ้าของนะวันนี้เราก็นานๆจะได้ปล่อยเขาสักทีเขาใหญ่เติบแล้วครับผมนะครับกาค่าพริกนะครับผมเอาไปอยู่ที่ 1,950 นะครับผม 1,950 นะครับไม่เอาไม่เป็นไรนะลูกค้านะครับผมซื้อมา 3,000 กว่า นะครับ แต่ผมปล่อยอะครับผมนะฮะ ผมก็ เพี้ยนๆนะครับผมพ่อค้านะครับ ผมลืมปีกอีกาพญายมนะครับ ปีกอีกาครับผมใครจะเล่นนะครับผมนะครับปีกอีกานะครับผมนะครับไม้ไซส์ใหญ่เลยนะครับผมนะครับเป็นชื่อลอยนะครับผมปีกอีกาพญายมนะครับผมนะครับ กำลังเก่งนะครับก้านดำนะครับผมและไม้พันดุนะครับไม้เป็นไม้ใบหอกนะครับผมนะครับ ผมให้อยู่ที่700 บาทนะครับผมปีกอีกาพญายมใครเข้าบ้านนะไม่ต้องกลัวนะครับผมนะครับ นะผีสางนางไม้นี่วิ่งปี๊ดเลยนะครับผมปีกอีกาพญายมเป็นชื่อลอยนะลูกค้าถ้าเกิดไปถึงนาราธิวาสแล้วนะครับผมอาจจะเป็น ปีกอะไรก็ได้นะครับกันแล้วแต่นะครับผมตอนนี้อยู่ที่บ้านผมเรียกปีกอีกาพญายมนะครับผมต้องกราบขอประทานอภัยนะครับพ่อค้าอาจจะนะนิสัยอย่างนี้นะครับผมว่าสวยนะครับ ต้นนี้นะ700จุคุ้มๆนะครับผมนะครับ ยังไงก็ฝากต้นนี้ด้วยนะครับผมนะครับนะฮะครับผมนะครับ17 นาทีนะครับผมนะครับ ก็ โอ้ตรงนี้กองอยู่นะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นไม้ของ สวนนาคานะครับผมนะครับสวนนาคานะครับผมนะครับ เป็นอยู่ในกระถาง4นะครับผมเป็นไม้ด่างนะฮะไม้ด่างใบหอกขนนกนะครับผมนะครับใบหอกขนนกนะครับผมได้อยู่ที่150 บาทนะครับผมนะครับ150 บาทนะครับนะครับ ใครชอบเลี้ยงไม้ขนนกนะครับผมนะครับใบขนนกนะครับผมและเป็นไม้ด่างไม้ป้ายนะครับผมนะครับ อันนี้ ไม่ใช่ไม้มีชื่อนะครับผมเป็นผมได้มาในนามลูกไม้นะครับผมนะครับไม่ใช่อะไรนะไอ เขาเรียกอะไร นารินทิพย์อะไรนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผมลองเทียบกันดูนะครับผมดูความด่างของเขานะครับผมกระถางละ150 บาทนะครับผมกระถางละ150 บาทนะครับผมนะครับเมตตารับน้องไปเลี้ยงนะครับผมไม่ผิดหวังนะครับผมนะครับครับอันนี้เป็นบอนใบหอกนะครับผมบอกว่ายังไงอะถ้าพื้นเขียวอะถ้าเขาเป็นบอนป้ายอยู่แล้วนะครับป้ายขี้แตกขี้แตนเลยนะครับผมและสวยนะครับผมสวยเอามากๆนะครับผมนะครับกระถางนี้เอาไป350 บาทนะครับผม350 บาทเป็นบอนใบหอกนะครับผมยังเก่งได้มากกว่านี้นะครับผมไม่ต้องกลัวนะฮะเปิดมาเรื่อยๆนะครับผมดูนะครับอันนี้เกือบฮาร์ฟเลยนะลูกค้านะครับผม350 บาทนะครับผมนะครับ เอาแล้วเนาะคลิปนี้เอาแค่นี้แหละครับผมต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ดูจนจบคลิปนะครับผมนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผมนะครับวันนี้ขอ ฝากเบอร์โทรหน่อยลูกค้านะครับ 094-729-4385 นะครับผม บริการปลายทางนะครับ50 บาทนะครับผม50 บาท ตลอดสายเลยนะครับผม 7-8 ต้นก็ตลอดสายครับผม50 บาทเฉพาะปลายทางนะครับผม นะครับผมยังไม่ปรับราคานะครับปรับราคาค่าขนส่งอาทิตย์หน้านะครับยังไงผมว่ายังไงก็โดนกันทั่วประเทศนะครับผมไปรษณีย์นะครับขึ้นนะครับผมเฉพาะพวกที่ ออนไลน์ต้นไม้กันนะครับผมเขาเอาแบบไม่มีโปรโมชั่นให้พวกผมแล้วนะครับผมต้องเมตตาผมด้วยนะครับคนที่ F ไม้นะครับบางทีพ่อค้าด้วยกันถ้า F ไปก็น่าจะเข้าใจนะครับผมนะครับวันนี้ขอทำความเข้าใจสักนิดนะครับผมครับวันนี้ขอสวัสดีครับ